สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เตรียมตรวจสอบต้นตะเคียนที่บ้านลุงพล ครอบครองโดยผิดกฎหมายหรือไม่ ป่าไม้เรียกประชุมหน่วยที่เกี่ยวข้อง กรณีเข้าตรวจสอบต้นตะเคียน บ้านลุงพล เข้าข่ายครอบครองโดยผิดกฎหมายหรือไม่ ความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอก วันนี้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมเข้าตรวจสอบต้นตะเคียน ที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพี ข้างบ้านลุงพล หลังนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ร้องขอให้ตรวจสอบว่า เป็นต้นตะเคียนจริงหรือไม่ และครอบครองโดยถูกกฎหมายหรือไม่ เบื้องต้น เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ระบุว่า ต้นตะเคียนถือเป็นไม้หวงห้าม ที่ผู้ครอบครองจะต้องสามารถชี้แจงได้ว่า ได้มาจากที่ใด มีที่มาที่ไปอย่างไร ส่วนกรณีตะเคียนท่อนบ้านลุงพล จากข้อมูลเบื้องต้น ทราบว่า ไหลมาจากบนภูเขา ลอยมาตามลำน้ำ ก่อนมาติดอยู่ตรงสะพาน แล้วลุงพลไปพบ จึงนำขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียน ในส่วนนี้ถือว่าผิดกฎหมาย เพราะเป็นไม้จากป่า แม้ลุงพลนำมาตั้งเป็นศาล ก็ถือว่ามีเจตนาครอบครองไม้หวงห้าม เพราะไม่ได้มาโดยการตัดไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้ หากตรวจสอบว่าเป็นต้นตะเคียนจริง ก็จะถือว่าผิดฐานครอบครองไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่หากไม่ใช่ต้นตะเคียนจริง การตั้งให้คนกราบไหว้บูชาแบบนี้ ก็อาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า โดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะจ๊ะ กรมป่าไม้เตรียมลงไปตรวจสอบ ต้นตะเคียน ครอบครองโดยผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าเป็นไม้ตะเคียน ไหลมาแล้ว เอาขึ้นมาครอบครอง ก็ผิด เพราะเป็นไม้หวงห้าม แต่ถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียน เป็นไม้อย่างอื่น ก็เข้าข่ายหลอกลวง ครั้งหนึ่งฉันเคยได้ยินเสียงพูดแบบนี้ ผ่านหูฉันจ้า มันเป็นไม้มะค่า ตาจะเอามาทำเสา แต่เอาไปซุกไว้ตรงนั้นก่อน พอดีเกิดเรื่อง พลมันก็เอาขึ้นมา ไม้อะไรก็ไหว้ได้ทั้งนั้น เพราะไม่ว่าจะไม้อะไร ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ทั้งนั้นแหละ แฮชแท็ก อีพ่อเศร้าเว้า แฮชแท็ก เสียงดำตับเป็ดแทรกขึ้นมา หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฉันเคยได้ยินเสียงแกสำเหมือนกัน ตัดหัวตัดท้าย ซ่อนไว้ กลัวป่าไม้มาเจอ ข้อหาลักลอบตัดต้นไม้ ฉันเคยพูด อภัยให้ข้าด้วยเถิด สายอยู่วิ่งแก้ให้นายหัวด่วน ณ ตอนนี้ ตูนอนงอนในห้อง มโนกันแต่ก่อนว่า ตาชอว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียน ตอนนี้ดีกันเป็นไม้ตะเคียนแล้วเด้อ ขอบอก ตอนนั้นว่าเสา รีบๆเลย อย่าให้เขาหลอกคนมากไปกว่านี้ ถ้าต้นตะเคียนจริง ผิดกฎหมายคุ้มครองป่าไม้ ถ้าต้นตะเคียนปลอม ผิดกฎหมายหลอกลวง งานนี้หัวกุดแน่เจ้าเมือง เดอะเฟกเปล่าเนี่ย ย้อนดูเฟกทุกอย่าง และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยบอกว่า สาวใหญ่ไลฟ์สดออกมาท้า ช่องนักข่าวทั้งสามช่องว่า คิดจะเอาผิดนาง มีปัญญาหรอ นางว่างั้น นางใหญ่มาก ใครได้ดูที่นางไลฟ์สดบ้าง ความใหญ่ของนางคับฟ้าเลยนะจะบอกให้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า จริงหรอ ถ้าจริงก็รู้สึกว่ามันจะท้าทายอำนาจมืดเหลือเกิน มันไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครทำก็จริง แต่คนฟังแล้ว เขารู้ว่า แกสื่อถึงใคร และเขาพิสูจน์ได้ แกก็ผิดจ้า ทุกวันนี้ทนายเขาเก่ง ศาลเขาไม่ได้กินยาเหมือนแกนะ ไปศึกษากฎหมายมาใหม่ ค่อยมาห้าว สิ่งที่นางพูดนางมั่นใจว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นางก็เลยมั่นใจว่าตัวเองพูดไม่ผิด ปล่อยนางห้าวต่อไป เดี๋ยวได้โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ จัดมันหนักๆเลยค่ะ จะได้รู้ว่าทำอะไรนางได้บ้าง หมิ่นประมาทผู้อื่น พูดโดยไม่มีหลักฐาน อันนี้ฟ้องได้ทุกช่องเลยนะ รวมตัวกันไปฟ้อง นางจะได้มีหลายคดีหน่อย นางยังเปรียบเทียบให้ฟังเลยว่า ที่มีโจรงัดบ้านนาง คุณตำรวจยังไม่มีปัญญา ออกหมายเรียกเขาเลย นางว่างั้น ไม่ดูหรอกครับ เสียเวลาเปล่า เสียสายตา นี่ก็ไม่ได้เข้าไปดูช่องของเขานะ ดูช่องคนอื่น ที่เราติดตามอยู่ เขาลงไว้ ไหว้สวยรวยกระเช้า รู้เท่าไม่ถึงการ คิดว่าทางทีวีช่องใหญ่ๆ เขาไม่เอาเรื่องเอาราวหรอกครับ เขาไม่ถือคนบ้าแน่นอนครับ องครักษ์ขั้นสี่จันเจ้าเอง ก็เพราะว่าไม่เอาเรื่องนางอย่างนี้แหละ นางถึงได้ใจนักว่าตัวเองเก่ง รอชมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปขอรับ องครักษ์ขั้นสี่จันเจ้าเอง ไร้สาระอย่าไปให้ราคาค่ะ ไปเล่นทางโน้นไป รอดูจุดจบค่ะ จะเป็นเยี่ยงไร รอมาเล่า รอส่องมิ้น ก็ไม่เข้าไปดูป้าหรอกค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ เห็นอยู่ ตัวนะที่ใหญ่